เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมPREWERTHนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นในโหมด Bedwars นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นโหมดที่เขาเรียกว่าศึกชิงเตียงหรืออะไรนี่แหละ เขาเรียกว่าอะไรวะศึกชิงเตียงหรือทุบเตียงอ่ะ ศึกทุบเตียงนะครับโอเคเราเจอห้องแล้วนะผมที่คนมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีทั้งหมด4ทีมแล้วก็ทีมละ4ใช่ไหมผมจะเลือกเป็น4ไหนดีงั้นผมให้มันสุ่มแล้วกันนะครับแล้วก็ รอเข้าเกมไปครับตอนนี้ก็คนครบ16คนแล้วนะครับแล้วก็นั่นแหละยศกากาโง่ๆคืออะไรวะ <laughs> โอเค มา ดูสิว่าเราจะได้อยู่สีไหนนะครับ มาเลย1โอเค ได้อยู่สีน้ำเงินนะครับเราได้อยู่สีน้ำเงินนะ แล้วก็มายืนรอของกับเพื่อนนะครับ คือเราจะรอให้เขาเรียกว่าอะไรวะให้เพื่อนไป ให้เพื่อนต่อไปนะผมเราจะเป็นตัว late game นะประมาณนั้นเราจะรอเอาพวก lucky block พวกอะไรนะครับมา สุ่มของกันนะครับ นี่เลยเห็นไหมจะได้ pickaxe นะครับได้ pickaxe แบบ ถือว่าดีเลยนะ pickaxe ตัวนี้นะครับ เราสามารถไปทุบบ้านคนอื่นได้เลยแต่ มันยังแบบ อะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่ถึงเวลานะ หรือเราจะไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองไปดูนะครับ โอเคเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปหลังเราจะไป นี้ดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่สีไหนนะ แต่ต้องโดนผมแน่ ว้าว <laughs> เรียบร้อยไปหนึ่งครับ นี่นะครับเราสามารถเดินไปทุบแบบหน้าด้านได้เลย <laughs> คือ มันก็แรกๆมันก็ยากนะผมสำหรับการเล่น Bedwars นะครับแต่เอาไปมามันก็รู้สึกว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ต้องใช้ฝีมือนะครับแล้วก็ไหวพริบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อยให้ตกไปนะครับเขาจะมาล้างแค้นเรา เอาดิ เอาดิ เยี่ยมมากเลยเพื่อน ใครมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โห โอเคนะครับเรา สู้ได้นะครับเราสู้ได้ นี่ เราก็รอเก็บพวก lucky block อะไรประมาณนี้ นี่ไงเราได้ชุดเกราะนะครับ lucky block มันก็ดีนะครับ เราเก็บเหล็กพวกเหล็กพวกอะไรไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ นี่แล้วก็คุณ lucky block ได้ lucky block อีกนะครับ นี่เราก็ได้ดาบเฮ้ยเพื่อน ในขโมยของเราอะ อะไรครับเนี่ย นายขโมยของเราอย่างนี้ได้ไง อันนี้เราก็ซื้อไปก่อนนะครับซื้อมาประมาณชุดหนึ่งแล้วก็ อันนี้มันจะแข็งกว่าปกตินะ นี่เลย แล้วก็กันไปกันเตียงไว้นะครับ เดี๋ยวพวกเหล็กพวกอะไรก็สามารถคราฟอาวุธได้นะครับ คราฟดาบมาก่อนแล้วก็ มี นี่นะครับ แล้วก็คราฟได้เลย แล้วก็สิ่งที่เราต้องคราฟจำเป็นเลยนะ ก็จะมีอีกอันนึงที่ผมใช้ก็คือแอปเปิลทองนะ เอาไว้กินนะครับ พวกนี้เราก็สุ่ม lucky block เอา นะครับมันจะมี ของดีเยอะแยะเลยนะ เฮ้ย โอ้เพื่อน นายของเราอะ ครับอันนี้เป็นยาเพิ่มความเร็ว นะครับอันนี้แอปเปิลทองกิน กันแบบ กันตายไว้ก่อนนะ ดูเลือดเราดิ นี่ครับแล้วก็ไปเกียนคนได้เลย ไม่รู้ว่าเตียงอันนี้เขา ชุดเพชรว่ะ หนีก่อนหนีก่อน อุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่รอดครับโอ้โห คือ เขาฟาร์มแบบ เขาฟาร์มได้ของเยอะแล้วนะครับเราสู้ไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยวเราต้อง เก็บ ของหอมรอมริบเขาเรียกว่าอะไรวะเก็บหอมรอมริบ แอปเปิลทองก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับ เฮ้ยเขาจะมาว่ะ อุ้ย ชุดทองโอ้โห ไม่ทันนะครับ เขาโหดว่ะ เขาจะทุบของเราแล้วนะครับ แล้วก็ ออกไปที่อื่น <laughs> ไปทุบของเขาเหมือนกัน นะครับ ยาเพิ่มความเร็วมาแล้วก็ ไปแล้วจ้า ทุบของเราเหรอโอ้ย มีคนอยู่บ้าน ไม่นะ เฮ้ยเรารอดวะ เป็นไปได้ไงครับทุกคน คือเมื่อกี้เราโดนบุกนะแต่เรารอดคือ ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะลงดีกว่า <laughs> เมื่อกี้เขาบุกมานะครับ เขาบุกมาแต่ฝั่งเราแข็งแกร่งไง ฝั่งเราแข็งแกร่ง เราสามารถป้องกันได้ อย่าเป็นระเบิดนะขออย่างเดียว โอเคได้ยาฮิวมานะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อนมาสร้างตรงนี้ไว้มัน รู้สึกว่ามัน เกะกะยังไงวะ นี่ตรงนี้ เพื่อนแม่งทำเกะกะมากโอ้โห มีคนปาระเบิดมาหรือมีคนเปิด lucky block ระเบิดมาเมื่อกี้ น่าจะ lucky block ระเบิดนะครับ มีพลธนูมา อะไรแถวนี้เนี่ย แอปเปิลทองไว้ก่อน โอเค มันคืออะไรวะนี้ไม่รู้นะครับ คือผมเล่นเองผมยังไม่รู้เลยนะ ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะครับ โอ้โห มืดแปดด้านเลย <laughs> โอเคเรามีฮิวอ่ะเพื่อนเอาไหมเราให้ยารีเจน ทุบมาเป็นระเบิดนี่เพื่อนตายเลยนะ <laughs> โอเค นายก็ให้เราบ้างก็ได้ นี่คืออาหารเป็นพิษนะครับ อาหารเป็นพิษ นี่ครับ แล้วก็เก็บ พวกดาบพวกอะไรแล้วก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปอันนี้ทีหลังก็ได้นะครับ ไปฟาร์มทีหลัง เพราะว่า ให้ ผมเล่นเนี่ยผมจะให้เพื่อนฟาร์ม เพราะว่าผมฟาร์มไม่เป็นนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ คือผมฟาร์มไม่เป็นนะ คือถ้าผมลุยเดี่ยวนี่ก็คือแบบ สุดๆแล้วอ่ะก็อย่างน้อยผมก็แบบไปทุบเตียงฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นได้เตียงหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ เราไปทุบได้สีเหลือง เอ้ยสีเขียวหรือเปล่า น่าจะเป็นสีเขียวนะ ดูดิเรา เรียบร้อยเหลือสีเรา สีเราชนะแน่นอนครับ บอกเลย โอเค ชนะเฉย <laughs> ให้แบบผมไม่ได้ทำอะไรนะ ให้เพื่อนแบกนะครับ ใช้เวลาไป7 นาที ก็ให้เพื่อนแบกเฉยๆก็ชนะครับ มันก็ดีอยู่นะ คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หรือเราจะไปบุกก็ได้นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปบุกนะ ดูซิว่าผมจะบุกแบบ โหดยังไง โหดไหมนะ <laughs> จะบุกได้ไหมนะครับ จะทำเตียงเขาแตกไหมก็มาดูกันนะครับ คือเริ่มเกมมาเราต้องต่อไปตรงกลางครับ เพื่อที่ เราจะเฮ้ยตก <laughs> ไปชิงของกันนะผม ชิงเพชรชิงทองนะครับ มันก็จะ มีทรัพยากรที่เยอะแล้วก็ได้ของดีขึ้นครับ ใช้เพชรไป แลกเอานะครับ ตอนนี้คนครบแล้ว แล้วก็ รอเกมมันเริ่มนะผมอีกประมาณ10 วิ เฮ้ยเพื่อนจมน้ำว่ะ <laughs> ช่วยด้วย <laughs> 4 3 2 1 โอเค เราจะได้สีไหนเราจะได้อยู่สีไหนครับ สีน้ำเงินอีกแล้วนะครับเฮ้ย สีแห่งชัยชนะหรือนี่ เพื่อนคนเดิมไหมเนี่ย ไอ้เจ้าชุดไซตามงไซตามะอะไรเนี่ย คนเดิมไหมเนี่ย <laughs> โอเค เห็นไหม มันก็ดีอยู่นะ lucky block แต่มัน บางทีมันก็ เฮ้ยทำไมมัน ได้ทองอันหนึ่งละ ทองอันหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะ ดีกว่าไม่ได้ โอเคเพื่อนเมื่อเพื่อนไปเราก็จะเก็บเองนะ พวกนี้เราก็จะเก็บเองเพราะว่า ได้ดาบด้วย โอเคได้ธนูไปครบเครื่องเลยว่ะ รอบนี้เราเอาจัดว่ะ เอาจัดว่ะทุกคน เรามีทองหนึ่งอันทำอะไรได้ pickaxe อันหนึ่ง นะครับ มันก็ถือว่าดีนะ ได้เกาะอันหนึ่งด้วย ซื้อเกาะถูกๆไปก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็ซื้ออาหารไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ สู้ได้นะ โอเค ยิงไม่โดนอ่ะ อุ้ยสีเขียวอ่ะ อุ้ย เมื่อกี้ภาพวาร์ปว่ะ ภาพกระตุก มันต้องแบบ ตั้งหลักซะหน่อยนะครับ ยิงธนูดีกว่า เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยเพื่อนสุดยอด นายทำได้ดีมาก นี่คนนี้ <laughs> เป็นไงล่ะ เจอพลธนูเฮ้ย ไม่น่าห้าวเลย โอ้โห อุ้ยกระตุกทุกคน อ้าว กระตุกตกเลยว่ะโอ้โหไม่นะ ขโมยของเพื่อน ขอโทษเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้กระตุกนะครับ เฮ้ยมันมีคนมาว่ะ มีคนมาว่ะทุกคน เฮ้ย อุ้ยทำไม อุ้ยชุดเพชร โอ้สีแดง ชุดเพชรเต็มเลย What the fuck Holy fuck โอ้โหชุดเพชรทุกคน ไม่ไหวเห็นไหม <laughs> พอผมบุกปุ๊บโอ้โห อะไรครับเนี่ยเฮ้ยเขาทำไมได้ชุดเพชรไวจังวะเราสู้ไม่ได้เลยว่ะคือผมเล่นใหม่ด้วยนะผมไม่ใช่แบบคนเล่นตั้งนานแล้วนะผมเพิ่งมาเล่นนะ โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เรากระตุกนะครับ <laughs> คือผมใช้ OBS อัดไง OBS มันใช้ผมตั้งค่าเป็น x264 นะครับผมเป็นใช้ CPU render มัน render ไม่ทันนะ มัน export ไม่ทันมัน อะไรไม่ทันนี่แหละ ก็ตายไปนะเมื่อกี้ถ้าไม่ตายผมก็น่าจะได้อยู่เพราะว่าของผมก็เยอะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมสำหรับเกม Minecraft Bedwars ในวันนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุกรู